ธ.ก.ส.แจ้งเกษตรกร เยียวยา 15,000 บาทใกล้ยุติการโอนแล้ว รีบก่อนหมดสิทธิ์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคยนะคะ ในวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ค่ะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มีข่าวสารของโครงการเยียวยาเกษตรกรมาฝากค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้กันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะ ขยายเวลาจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรถึงวันที่ 15 กันยายนนี้ เก็บตก 40,000 ราย โอนรวดเดียว 15,000 บาท จากกรณีคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการจ่ายเงินเยียวยาให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่ยังไม่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้อย่างสมบูรณ์จำนวนไม่เกิน 38,737 ราย เกษตรกรที่มายื่นอุทธรณ์รวมถึงเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเนื่องจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการจ่ายให้ไม่ทันในวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 อีกจำนวนไม่เกิน 1,028 ราย ออกไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2563 นี้ครม.ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรเหล่านี้ งวดเดียว 15,000 บาทต่อราย ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 15 กันยายนนี้ ซึ่งหากพ้นกำหนดนี้แล้วให้ยุติการดำเนินการโอนเงินทันที และนอกจากนี้สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่แจ้งเลขบัญชีรับโอนเงินจำนวน 115,892 ราย ก็ให้ขยายเวลาโอนเงินออกไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 ทั้งนี้ที่ผ่านมาครม.ได้อนุมัติโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รายละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม 2563 โดยใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 โดยมีเป้าหมายเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบประมาณ 10 ล้านราย ส่วนกรณีมีเกษตรกร 378 รายยื่นขอสละสิทธิ์การรับเงินเยียวยาดังกล่าวทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะต้องติดตามเงินที่โอนไปแล้วคืนกลับมาทางด้านนายสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ก็ได้กล่าวว่าที่ผ่านมาธ.ก.ส.ได้แจ้งบัญชีที่ไม่สามารถโอนเงินเข้าได้กลับไปให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาทั้งสิ้น 115,892 ราย เนื่องจากไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีให้ได้ ซึ่งอาจจะเกิดจากผู้มีสิทธิไม่ได้แจ้งเลขบัญชี หรือมีเหตุผิดปกติอื่นๆครม.มีมติให้ขยายเวลาถึงวันที่ 15 กันยายน ระหว่างนี้ทางธกส.ก็รอทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทบทวน แล้วแจ้งกลับมาว่าต้องโอนเงินให้เกษตรกรอีกกี่ราย ทางธกส.ก็พร้อมโอนให้ทันทีภายใน 1 วัน หลังจากรับแจ้ง ซึ่งจะเป็นการโอนเงินให้ครั้งเดียวรายละ 15,000 บาท ทั้งนี้ธกส.ทำหน้าที่เหมือนเป็นแคชเชียร์ กรณีที่โอนไม่ได้ เราก็ส่งชื่อกลับไปให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และที่ผ่านมาพบว่าเกษตรกรบางส่วนเสียชีวิตไปแล้วทำให้โอนเงินเข้าบัญชีไม่ได้ก็มี อย่างเช่นในเดือนมิถุนายนก็ตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียชีวิต 14,591 ราย ส่วนเดือนกรกฎาคมพบว่ามีเสียชีวิตอีก 5,587 ราย ส่วนเดือนสิงหาคมยังไม่ได้รับรายงาน อย่างไรก็ดีตัวเลขดังกล่าวยังมีชื่อเหลื่อมกันระหว่างเดือนอยู่บ้าง นายสมเกียรติกล่าวและนี่นะคะก็เป็นข่าวสารของมาตรการเยียวยาเกษตรกรค่ะ ช่อง Puija นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Puija ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะถ้าหากผิดพลาดประการใดไป Puija ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง Puija ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ